อนุเขามาไงทีแรก
เขาลงมาเขาจอดรถหลังป้ายนู่นค่ะ เขาเดินมาเขาก็มาสั่งก๋วยเตี๋ยวพิเศษ
มากี่คนฮะ
มาสามคนค่ะ
เป็นเป็นยังไงมั่ง
ผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
อ่า แล้วเข้ามาในร้าน
เข้ามาในร้านค่ะ ก็มานั่งกินสั่งพิเศษ
แล้วสั่ง พิเศษนี่ราคาเท่าไหร่
สามสิบบาทค่ะ
ธรรมดาเราขาย
ยี่สิบบาทค่ะแต่เขาสั่งมาบอกว่าพิเศษทั้งหมดเลย
ยี่สิบบาทแล้ว อืม กินคนละชาม
กินคนละชามค่ะ
แล้วจากนั้นน่ะ
ใส่ถุงก็เอาไปถวายพระค่ะ
เออ
พอเขาเรียกเก็บตังค์ก็เก็บเดินมาเก็บตังค์บอกร้อยแปดสิบบาทค่ะ เขาบอกว่าโอนได้ไหมคะ บอกโอนได้ค่ะ เขาบอกเงินในบัญชีมีร้อยเจ็ดสิบบาท ค่าก๋วยเตี๋ยวมันร้อยแปดสิบบอกงั้นลดให้สิบบาทก็ได้ค่ะ จะลดให้ แล้วพอจะจะลดให้เขาก็ไม่จ่าย เขาบอกเงินบัญชีโดนหักอะไรไปอีกไม่รู้ไม่พอ
อืม
บอกซักผ้าอยู่ข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเอามาให้ เขาก็ไม่มาเลย
ให้เราจดทะเบียนไว้ด้วย
ใช่ค่ะ ให้จดทะเบียนไว้บอกให้จดทะเบียนไว้เดี๋ยวมา ใส่ทองมีกระเป๋าตังค์มาวาง แต่ก็ไม่มีตังค์จ่ายมาสามคนไม่มีตังค์เลยสักกะบาทอะค่ะ เตือนแม่ค้าพ่อค้าที่ระวังกันด้วยนะคะ ที่ขายของอะค่ะ
ขายของอยู่ริมทางเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
อืม ธรรมดาเรารายได้ดีไหม
ก็ไม่ค่อยดีค่ะ ช่วงโควิดด้วยแล้วมาเจอแบบนี้ก็ <laughs> แย่เหมือนกันค่ะค่ะ
ไม่แย่นะ อืม รู้สึกยังไง
ก็เสียดาย
เสียดายนะ
ค่ะ
ถ้ามาขอกินเราดีๆอย่างเงี้ยเราให้
ใช่ค่ะ ให้ได้
เพราะเราก็ชอบทำบุญอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เออ มาบอกกันดีๆนะ
ได้ครับ
ค่ะ
ทะเบียนสี่เลขสี่แล้วก็กอไก่พอพานหกศูนย์สี่แปดกรุงเทพมหานครครับ
อืม
มาจอดมาก็มานั่งกินโต๊ะเนี่ยครับ
ตรงนี้เลย
สามคนนะผู้หญิงสองคน แล้วก็ผู้ชายคน
อ่ะ อ่ะ
มานั่งกินแล้วก็สั่งพิเศษด้วยสามชาม แล้วก็ใส่ถุงไปสามถุงแล้วบอกเดี๋ยวโอนมาให้เอาตังค์มาให้ก็ไม่มาเลยครับ ไปเลยครับ มาเต็มตัวเลยครับ <laughs> แต่งตัวยังผู้ดีเลยครับ
เออ เออ
ก็ฝากให้ระวังกันด้วยครับพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะครับ